สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนในเรื่องการวิเคราะห์อาชีพและการตัดสินใจเลือกอาชีพนะคะสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเราเรียนในเรื่องของการวิเคราะห์ตนเองกันไปแล้วนะคะ การวิเคราะห์ตนเองก็คือการวิเคราะห์เกี่ยวกับจุดเด่น จุดด้อย ความถนัด ความชอบ ความรู้ ความสนใจ ความสามารถ ความกระตือรือร้น สุขภาพและเงินทุนต่างๆนะคะของตนเอง เพื่อนำไปประกอบใช้ว่าเราเหมาะสมกับอาชีพนั้นหรือเปล่านะคะ แต่สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการวิเคราะห์และการตัดสินใจเลือกอาชีพนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ ข้อแรกอธิบายลักษณะโดยทั่วไปและลักษณะเด่นของตนเองนะคะ ข้อที่สองค่ะ ตัดสินใจเลือกอาชีพนะคะ ข้อที่สามเห็นคุณค่าแนวทางการเลือกอาชีพนะคะ องค์สามองค์ประกอบในการวิเคราะห์อาชีพนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ การวิเคราะห์ตนเองก็คือเราเรียนกันไปแล้วนะคะ คือจะมีทั้งหมดหกกลุ่มนั่นเองนะคะ จะมีอธิบายหมดเลยว่ากลุ่มไหนเนี่ยลักษณะโดยทั่วไปเป็นอย่างไร ลักษณะเด่นเป็นอย่างไร และลักษณะของกลุ่มนั้นเนี่ยเหมาะสมกับอาชีพใดนะคะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือดูได้นะคะ ข้อที่สองนะคะคือการวิเคราะห์อาชีพนะคะ ข้อที่สามเป็นการตัดสินใจเลือกอาชีพค่ะ การวิเคราะห์อาชีพต่างๆมีดังนี้นะคะ ในข้อแรก ลักษณะงานของแต่ละอาชีพนะคะ เช่นงานอะไรบ้างที่ต้องทำเป็นประจำนะคะ เป็นงานเกี่ยวข้องกับอะไร รับผิดชอบส่วนไหนนะคะ ต้องใช้อุปกรณ์หรือเครื่องมืออะไรในการทำงานนะคะ ข้อนี้คือในส่วนของลักษณะงานของแต่ละอาชีพนะคะ ข้อที่สองค่ะ รายได้นะคะ รายได้คือมีการจ่ายค่าตอบแทนเป็นเป็นอย่างไรนะคะ เป็นวัน เป็นสัปดาห์ เป็นเดือน หรือเป็นปีนะคะ หรือได้รับค่าตอบแทนเป็นจ็อบนะคะ หรือว่าเป็นเฉพาะงานนะคะ ข้อที่สามนะคะ ประเภทของกิจการนะคะ ก็คือเป็นกิจการใหญ่หรือเล็กนะคะ มีความมั่นคงมากน้อยเพียงใดนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ เวลาทำงานนะคะ ก็คือทำงานเป็นกะ ทำงานเฉพาะช่วงเวลากลางวันหรือกลางคืนนะคะ หรือทำงานไม่เป็นเวลา แล้วก็มีความเสี่ยงจากมิจฉาชีพในระหว่างการเดินทางกลับบ้านหรือกลับที่พักหรือไม่นะคะ ในเวลากลางวันและกลางคืนนะคะ ข้อที่ห้านะคะ สภาพแวดล้อมค่ะ สภาพแวดล้อมก็ได้แก่หนึ่งนะคะ สถานที่ทำงานมีความปลอดภัยในการปฏิบัติงานหรือไม่นะคะ ข้อที่สองคือระบบการดูแลรักษาความปลอดภัยในขณะปฏิบัติงานเนี่ยมีมากน้อยเพียงใดนะคะ ข้อที่สาม สภาพอากาศในบริเวณที่ทำงานเนี่ยมีความปลอดภัยหรือไม่นะคะ แล้วก็ข้อที่สี่ สวัสดิการในการทำงานได้รับการดูแลตามมาตรฐานที่ที่กฎหมายกำหนดหรือไม่นะคะ ข้อที่ห้าค่ะ บุคลากรที่ร่วมงานในในองค์กรเนี่ยสามารถให้คำปรึกษาช่วยเหลือแนะนำกันมากน้อยเพียงใดนะคะ ข้อนี้คือสภาพแวดล้อมนะคะ ข้อที่หกค่ะ การยอมรับนับถือจากสังคมนะคะ ก็คือเป็นอาชีพที่สุจริตหรือไม่นะคะ หรือเป็นอาชีพที่ขัดต่อวัฒนธรรมหรือขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทยหรือไม่นะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ แนวโน้มด้านอาชีพนะคะ ก็คืออาชีพนั้นต้องเป็นอาชีพที่ต้องการของตลาดแรงงานในปัจจุบันนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานในอนาคตหรือไม่นะคะ ทั้งเจ็ดข้อนี้คือการวิเคราะห์อาชีพนั่นเองนะคะ ส่วนการตัดสินใจเลือกอาชีพก็คือการนำข้อมูลนะคะ คือการการนำข้อมูลของตนเอง ลักษณะนิสัยบุคลิกภาพ ความชอบ ความถนัด ความรู้นะคะ สุขภาพเงินทุน แล้วก็ เอ่อ แล้วก็การวิเคราะห์อาชีพเนี่ย แต่ละอย่างที่เกี่ยวกับรายได้ ประเภทของกิจการ การเดินทางในการทำงาน สภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ย มาตัดสินใจเลือกอาชีพนะคะ ว่าอาชีพที่เราต้องการเป็นจะเหมาะสมกับเราหรือเปล่านะคะ ก็คือการนำข้อมูลจากการวิเคราะห์ตนเอง และการวิเคราะห์อาชีพมาพิจารณาร่วมกันนะคะ แล้วก็ตัดสินใจเลือกอาชีพนั้นนั่นเองค่ะ ใบงานที่ให้ทำในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนวาดภาพระบายสีอาชีพในฝันที่นักเรียนสนใจนะคะ พร้อมกับบอกลักษณะงานของอาชีพที่ตนเองเลือกนะคะ ว่าอาชีพนั้นมีหน้าที่การทำงานอย่างไรนะคะ พร้อมกับถ่ายส่งในอัลบั้มวิชาการงานอาชีพในกลุ่มไลน์นะคะ ถ่ายภาพให้ชัดเจน เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะคะ สำหรับวันนี้ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ